Ioka เปิดภารกิจล่าแชมป์รุ่นที่ ห้า ประเดิมแบนตัมเวตคืนส่งท้าย โดยล่าสุดนั้นคาซูโตะ อิโอกะ อดีตแชมป์โลก สี่ รุ่นชาวญี่ปุ่น เตรียมเปิดบทใหม่บนเส้นทางอาชีพ ด้วยการขยับขึ้นมาชกในรุ่นแบนตัมเวตเป็นครั้งแรก โดยมองไฟต์ใหญ่คืนส่งท้ายปี เป็นจุดเริ่มต้นสู่การล่าแชมป์โลกในรุ่นที่ ห้าสำหรับทาง Ioka เจ้าของสถิติการชกชนะ สามสิบเอ็ด ครั้ง ชนะน็อก สิบหก ครั้ง เขาแพ้ สี่ ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้ง มีคิวขึ้นชกเป็นคู่เอกในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ที่โอตาซิตี้เจเนอเรลยิมเนเซียม ในกรุงโตเกียว ซึ่งเขาจะพบกับทางไมเคิล ออโดสโกอิตี นักชกพลังหมัดจากเวเนซุเอลา เจ้าของสถิติการชกชนะ สิบห้า ครั้ง ชนะน็อก สิบสี่ ครั้ง เขาแพ้ หนึ่ง ครั้ง ซึ่งจะเป็นไฟต์คัดเลือกผู้ท้าชิงแชมป์โลก WBA ในรุ่นแบนตัมเวต มีกำหนดการชก สิบสอง ยก ไฟต์ดังกล่าวนับเป็นการขึ้นชกที่เวทีแห่งนี้ เป็นครั้งที่ สิบ จาก สิบเอ็ด ไฟต์หลังสุดของทาง Ioka และยังเป็นการชกคู่เอกคืนส่งท้ายปีครั้งที่ หก ในรอบ เจ็ด ปีของเขา ยิ่งตอกย้ำสถานะของเขาในฐานะหนึ่งในซูเปอร์สตาร์ของวงการมวยญี่ปุ่น อย่างไรก็ตามไฟต์นี้มีความหมายมากกว่าแค่การรักษาธรรมเนียม หลัง Ioka เพิ่งเสียแชมป์โลก WBA ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ จากการแพ้เฟอร์นันโด พูม่ามาติเนสถึง สอง ครั้งติดต่อกัน โดยเฉพาะไฟต์รีแมตช์เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าตัวพ่ายคะแนนแบบมีข้อกังขา และกลายเป็นการชกไฟต์สุดท้ายในพิกัดดังกล่าว Ioka ยอมรับว่าการขยับขึ้นมาในรุ่นแบนตัมเวตคือการตัดสินใจครั้งสำคัญในช่วงปลายอาชีพ ผมตัดสินใจท้าทายตัวเองอีก โดยการขึ้นมาลุ้นแชมป์ในรุ่นที่ ห้า ผมเชื่อว่าผมจะเป็นนักชกที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ในรุ่นแบนตัมเวตและอยากพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นตั้งแต่ไฟต์แรกว่าผมมีศักยภาพพอจะเป็นแชมป์โลกให้ได้ Ioka กล่าวสำหรับรุ่นแบนตัมเวตพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ในเวลานี้ แม้จะมีแชมป์โลกครบทุกสถาบัน แต่ยังขาดผู้นำของรุ่นอย่างชัดเจน หลังทางจุนโตะนากาทานิขยับขึ้นไปชกในรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวต ส่วนนาโอยะอินุเอะก็ทิ้งพิกัดนี้ไปนานแล้ว สถานการณ์ดังกล่าวเปิดโอกาสให้ Ioka หากประเดิมได้สวย ก็มีลุ้นก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญของรุ่นทันที โดยเฉพาะฝั่ง WBA ที่ยังมีความไม่แน่นอนหลังทางเซยะซึซึมิ แชมป์โลกชาวญี่ปุ่น เพิ่งผ่านศึกหนักกับทางโนนิโตโดแน และต้องเข้ารับการผ่าตัดจมูก ซึ่งอาจกระทบต่อการป้องกันแชมป์ในภาคบังคับ ขณะเดียวกันทาคุมะอิโนเอะเจ้าของเข็มขัด ดับเบิลยู บี ซี ก็เป็นอีกหนึ่งชื่อที่ถูกจับตามองในฐานะคู่ชกที่อาจเกิดขึ้น หากทาง Ioka คว้าชัยในไฟต์นี้ได้ สุดท้ายแล้วสำหรับ Ioka เป้าหมายไม่ได้หยุดแค่ชัยชนะในคืนส่งท้ายปี แต่คือการส่งสารไปยังทั้งรุ่นแบนตัมเวตว่าเขากลับมาเพื่อท้าชิงความยิ่งใหญ่อีกครั้ง ถ้าผมคว้าแชมป์โลกในรุ่นที่ ห้า ได้ มันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าการกล้าท้าทายตัวเอง คือสิ่งที่พานักกีฬาก้าวไปสู่ความสำเร็จ Ioka กล่าวทิ้งท้ายนั่นเอง เอาละครับช่วงท้ายถ้าใครที่กำลังมองหากางเกงมวยเอาไว้ใส่ และเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ